กลับมาอีกแล้วนะคะของ Money สามร้อยหกสิบ ใน AEC BIZ Plus ค่ะ วันนี้ติดตามอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ รับรองว่านั่งสบายแล้วก็หายหิวด้วย ซึ่งเจ้าของร้านก็อยู่ที่นี่แล้วทำธุรกิจมานาน เดี๋ยวให้เธอเล่าประสบการณ์กันนะคะ คุณแนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าด้วยเรื่องของชื่อที่มาก่อนเลยนั่งสบาย แล้วก็ยังหายหิวอีกแหมชื่อนี่มันช่างช่างเหมาะเจาะมากนะคะ แทบจะไม่ต้องคิดอะไรคือเข้าใจความหมายเลย
ค่ะ คือเริ่มเริ่มต้นการตั้งชื่อร้านเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากก็คืออยากให้คนที่มาทานอาหารเนี่ยรู้สึกว่านั่งแล้วเนี่ยมันสบาย แล้วก็แทนที่ว่าจะมานั่งเฉยๆก็แบบมีทานของทานเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยมาแล้วรู้สึกสบาย
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าด้วยการจราจรของกรุงเทพเนี่ยมันรถติดมีความเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะเราเลยคิดคอนเซปต์ร้านนี้ขึ้นมาว่าเออมาแล้วก็มาผ่อนคลายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มากินอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะแล้วก็มีอาหารหลากหลายนะคะเสร็จแล้วก็เราให้ใช้บริการ
<chuckles> ค่ะ อืม
Wi-Fi ฟรี
อ้อยอดเยี่ยมเลย
ค่ะ นะคะประมาณนี้ที่เริ่มต้นคอนเซปต์ของร้านนี้แล้วก็
ค่ะ
อาจจะนั่งนานๆสั่งอย่างเดียวก็ได้อ่านหนังสือไปเลยทั้งวัน
<laughs> เจ้าของไม่ว่าเลยยินดีเข้าใจการจราจรแหมถ้าคิดอย่างนี้กันทั้งประเทศก็ดีมาก
เราก็ยินดีไม่ว่าเลยค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในร้านนั่งใน อาร์ ซี เอ เนี่ยที่เปิดร้านเนี่ยเพราะว่าหนึ่งการจอดรถสะดวกค่ะ
อืม
จอดรถเข้ามาทีหนึ่งเราปั๊มให้สามชั่วโมงจากจากที่ให้มาเช่าที่นี่นะคะแล้วก็เราเห็นถึงท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าคนมาจับจ่ายซื้อของเนี่ยอาจจะแวะทานข้าว
ค่ะ อา
กับครอบครัวอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นที่มาคือเธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรมากเลยเข้ามาถึงหลายคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าเอ๊ะบางคนบอกมีห้องสมุดหรือเปล่าแล้วก็อ่านหนังสือได้ด้วย
ใช่
Wi-Fi ก็คือใช้ให้ฟรีอย่างแรงเลย
ใช่ค่ะเราเราไม่ล็อก password เรา
นั่งกดได้อืมน่ารักมาก
open เลยเข้ามาปุ๊บเห็นร้านนั่งสบายก็ล็อกเข้าได้ login เข้าได้เลยค่ะ
เขาบอกว่ามาร้านนี้จะให้บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่บ้าน
ใช
หรือ่ไม่ก็เป็นที่ทำงานที่ส่วนตัวมากๆ
ใช่ค่ะ
คือว่าเราจริงๆมีห้องมีห้องส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเปิดเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าต้องการมานัดประชุมหรือว่าต้องการพูดคุยกันในกลุ่มหรือเป็นการจัด happy birthday หรือว่ามาปาร์ตี้เล็กๆแต่ว่าห้องก็อาจจะไม่ใหญ่มากก็จุได้ประมาณยี่สิบกว่าคนโดยประมาณนะคะ
อา ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เก็บเพิ่มด้วยไหม
ไม่ได้เก็บไม่ได้ชาร์จอะไรเลยแล้วตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเข้าร้านเราเยอะเพราะเราคิดแต่ค่าอาหารแล้วทุกอย่างเราไม่ได้ชาร์จ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่มี service charge แล้วก็เรามีบริการคาราโอเกะของแกรมมี่
ค่ะ
อาร์ เอส อะไรอย่างเงี้ยที่เราจ่ายลิขสิทธิ์ถูกต้องอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน
อา <chuckles>
อ่าแล้วเสร็จปุ๊บก็มาร้องเพลงได้ใช้บริการได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เก็บค่าห้องด้วย
ไม่ได้เก็บค่าห้องไม่ได้เก็บค่าคาราโอเกะด้วย
โอ้ โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะทำไมใจดีจังเลยคะ <chuckles>
ค่ะ คือมันมันมันทำให้มันทำตรงเนี้ยค่ะมันเป็นจุดเด่นของธุรกิจมันทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาโดยไม่ต้องคิดหนักว่าเอ๊ะ
อืม
ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือใช้บริการได้เลยเราเปิดตั้งแต่สิบโมง
อือฮึ
ถึงสี่ทุ่มก็มาใช้บริการตั้งแต่เช้าได้เลยหรือไม่งั้นคุณจะร้องคาราโอเกะตั้งแต่เช้ายันสี่ทุ่มเราก็ยินดี
ค่ะ อ๋อคือจองคนเดียวทั้งทั้งวันก็ไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไรค่ะแต่โดยโดยส่วนมากลูกค้าเขาก็จะรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเอ่อสมมุติมามาที่นี่แล้วอะเขาจะต้องสั่งอาหารนะเหมือนเขาก็แบบว่าต้องสั่งอาหารเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะรู้ของเขาโดยอัตโนมัติโดยโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรมาก
โอ้ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเห็นจากร้านนั่งสบายเนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะมีหมอนหมอนอิง
อืมใช่สีสัน
แล้วเราจะเปลี่ยนทุกๆเดือนเปลี่ยนสีทุกๆเดือนเพื่อจะให้รู้สึกว่าเออมาแล้วมันมันไม่ซ้ำนะอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อเหรอคะ เออแต่บรรยากาศร้านมันจะเปลี่ยนเลยนะคะถ้าเปลี่ยนหมอนเนี่ย
ใช่ ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดลูกค้าเป็นประจำของเราเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอ๋อเออร้านนี้มันเปลี่ยนหมอนตลอดแล้วก็หมอนเราก็จะทำความสะอาดซักทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยให้ให้มันดูแล้วแบบเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นของเรา
อืม อ๋อ ค่ะคือเรียกว่าเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาให้ไม่จำเจร้านนี้ก็ออกจานดาราด้วยนะ <chuckles> แปลว่าต้องมีเมนูเด็ดๆอาหารต้องอร่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องบอกว่ารสชาติดีทุกอย่างนะ <laughs> เพราะว่าเอ่อด้วยมันมันยังไงมันเป็นอะไรที่ทานง่ายๆอยู่แล้วมันเหมาะกับร้านอาหารแบบนี้แล้วก็ราคาราคากันเองมีเมนูเด็ดก็จะมีพวกไก่ทอดสมุนไพรอ่าพวกปลากระพงนึ่งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นพวกทานเล่นก็เป็นพวกเอ่อเป็นพวกฝรั่งกอดลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ฝรั่งกอดลาว
ฝรั่งกอดลาวมันก็จะเป็นเอ่อเอ่อแหนมแล้วก็พันด้วยเบคอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทอด
อา
แล้วก็จะมีพวกเป็นปลาสำลีแดดเดียวราคาก็ไม่แพงค่ะแล้วก็มีพวกส้มตำแต่ถ้าส่วนมากคนที่เข้าเข้าร้านนั่งสบายอย่างเงี้ยก็จะกินพวกเอ่อข้าวผัด
อืม ค่ะ อา
ข้าวผัดนั่งสบายก็ใช่
ง่ายๆเป็น signature เรามีสูตรของเรา
เป็น signature ใช่แล้วเราก็จะมีชามะลิชามะลิที่เป็นจุดเด่นที่เราทำเองแล้วก็มันกลิ่นหอมรับประทานง่ายราคาก็ไม่แพง
อ๋อค่ะ คือเหมือนเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะก่อนเลยหรือเปล่าคะชามะลิ
แรกๆจะเป็นอย่างนั้นแต่หลังๆเนี่ยแบบลูกค้าตอบรับดีขึ้นก็เลยอาจขาย
ค่ะ ลูกค้าขอขอเบิ้ล
<laughs> ขอเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไหวนะ <chuckles>
ค่ะก็เป็นขวดละยี่สิบบาทไม่แพงค่ะทานได้
อ๋อก็ทำเป็นของตัวเองแล้วเป็นขวดออ่กมาเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะเป็นขวดแล้วก็กินกับน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยดีนะคะน่าไปแตกลายทำไปเลย
ใช่ ค่ะแล้วก็มันจะมีแบบลูกค้าแบบหลายอย่างอะเนาะพอเราทำหลายๆปีเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อบางคนเออผมขอมานั่งเฉยๆแล้วสั่งน้ำหนึ่งอย่างขอชาร์จแบตได้ไหมครับคุยโทรศัพท์ขอเล่น
เออ
Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะเชิญเชิญเพราะว่าเราเรายินดีอยู่แล้ว
<chuckles> มีอย่างงี้ด้วยเหรอคะอ๋อค่ะอุ๊ยน่ารักเนาะ
ค่ะเพราะลูกค้าเราจะเยอะเฉพาะช่วงเที่ยงกับเย็นเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายๆเนี่ยเราจะว่างคือคนจะเรื่อยๆกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นชัดเจนว่า
นี้
target จะมากันเยอะช่วงเที่ยงคือถ้ามาแบบชิลๆแล้วไม่ใช่ช่วงเที่ยงเนี่ยเจ้าของไม่ขัดข้องเลย
ค่ะไม่ขัดข้องจริงๆไม่ขัดข้องทุกเวลาค่ะเรายินดีรับอยู่แล้วเพราะเราเราเรานึกถึง
<chuckles>
อ่าวัน
หัวอกของเขาเนาะ
อ่าใช่ว่าถ้าเขามาอนาคตอนาคตเขาแวะมาอีกหรือเขาอาจจะมาอยากจะมาจัดปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเออเราเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ target คนทำงานเสียเป็นส่วนมากใช่ไหมคะ
เอ่อที่นี่มีอยู่เท่าที่เรียนสังเกตอะนะคะแล้วก็ที่ทำสถิติไว้ก็จะเป็นคนทำงานในนี้
อา
สองแล้วก็บริเวณนี้ก็เช่นแถวย่านเพชรบุรีถนนพระรามเก้าอะนะคะแล้วก็พวกโรงพยาบาล
อ
โรงพยาบาลกรุงเทพอ่าอะไรอย่างเงี้ย
ื ม โอเค
แล้วก็จะมีพวกกลุ่ม Family ครอบครัวแล้วก็มีเอ่อคอนที่อยู่คอนโดแถวเนี้ยค่ะเขาจะมานั่งบ่อยค่ะแล้วเรามี
ค่ะ อาสิ่ง
Delivery ให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีส่งถึงที่เลยโอ้ต้องเท่าไรขึ้นไปคะถึงส่ง
ใช่ ไม่ ไม่ค่ะเท่าไหร่ก็ส่ง
ไม่มีขั้นต่ำด้วย
ไม่มีขั้นตรงแต่เฉพาะเอ้ยไม่มีขั้นต่ำนะคะเฉพาะย่านนี้
ย่านนี้นะคะก็ไกลกว่านี้ก็ต้องเห็นใจเจ้าของหน่อยนะเขาใจดีขนาดนี้แล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ๊ยดีจังเลยค่ะมีการดิลิเวอรีด้วยนะคะสั่งร้อยสั่งร้อยก็ไปส่งให้แต่ต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะไปได้
ใช่ค่ะ ใช่ย่านเนี้ยค่ะเพชรบุรีพระรามเก้าเอ่อตรงในไอเฮาส์หรือว่าข้ามฝั่งไปทางรัชดาเล็กๆตรงแถวๆเนี้ยค่ะเราก็จะมี
อา ก็ยังไปได้ โอ้โฮเท่าที่เห็นก็ธุรกิจก็เดินมามั่นคงสักระยะนะคะสิ่งที่คิดว่าเหมือนจำเป็นที่สุดเลยที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้ดีทุกวันนี้เนี่ยน่าจะมาจากอะไรตัวอาหารตัวความ friendly ของคุณเจ้าของตัวบรรยากาศร้านเพราะอะไรคะ
<chuckles> ค่ะ จริงๆคิดว่าจุดเด่นของที่เนี่ยแนนแนนคิดว่ามีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งอาหาร
อืม
ราคาย่อมเยา
ค่ะ
นะคะสองแล้วก็จุดเด่นของที่นั่งที่นั่งบรรยากาศในร้านแล้วก็ เราไม่ไม่จำกัดเยอะอะไรเงี้ยคืออะไรก็ได้ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
บรรยากาศเชิญชวนให้นั่งอยู่ได้นานๆอย่างไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่ ใช่ ไม่ต้องคิดอะไรมากอ๋อแล้วก็มีจุดจุดเด่นที่คิดว่าตัวเองรู้สึกว่ามันมันมันเป็นจุดเด่นที่เรารู้สึกเราเรารู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำอะนะคะคือถ้าสมมุติว่าเราลูกค้าประจำของเราจะเยอะช่วงเนี้ยหลังๆเนี่ย ถ้าเกิดเราทานอาหารแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันรสชาติไม่เหมือนเดิมนะยินดีเปลี่ยนให้เพราะว่าเรานึกถึงวันที่คือเราจะไปโทษเอ่อกุ๊กของเราก็ไม่ได้เพราะว่า
อือฮึ
คือเราเรารู้สึกว่าบางวันมันทำงานหนักมากอะไรมันล้าอะไรเงี้ยรสชาติจะผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยแต่ว่า
อา เข้าใจ อืม
ลูกค้าก็เนี่ยเราเคยกินแล้วอร่อยกว่านี้อะไรเงี้ยเรายินดีเปลี่ยนให้ทั้งจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะ อุ๊ยอย่างงี้เกิดบ่นกันเยอะๆเนี่ย
ก็ยินดีเพราะว่าเราเราเราก็พยายามจะเช็คตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยอยู่ได้คือรสชาติเป็นหลัก
ค่ะ คือสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งแม่ครัวบางวันก็เหนื่อยบ้างบางวันก็สุขภาพแบบยังไงล่ะไม่ไม่สมเขาเรียกอะไรนะอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกๆวันใช่ไหมคะ
ค่ะ อะไรอย่างนี้ ใช่ ใช่เพราะว่าเขาไม่ใช่แบบเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราพอเราได้พูดคุยกับพวกเขาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเออเนาะเขาเหนื่อยเนาะ
อืม สภาพจิตใจไม่เหมือนกันแต่ละวัน
ใช่ ใช่เพราะว่าแนนแนนเคยเข้าไปอยู่ในห้องครัวแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแนนจะรู้เลยว่าอุ๊ยมันเหนื่อยอ่ะมันร้อนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเออเขาอยู่กันได้ยังไง แต่มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกเปลี่ยนกะระหว่างกุ๊กหัวหน้ากุ๊กสองคน
อะฮะ อ๋อค่ะเรามีสองคนผลัดกัน
ค่ะ ใช่ผลัดกันช่วงเวลาเพราะว่ามันมันใช้ยิงเวลายาวเรามันอาจจะทำให้แต่ละคนเนี่ยทำอาหารแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนกันเล็กน้อยแนนก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่าฉันไม่ได้เสียตังค์ฟรีนะแต่ฉันได้กินได้กินของที่ฉันรู้สึกว่าฉัน
อืม อื
happy ที่ฉันจะมาทานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแนนเวลาไปทานอาหารที่ไหนแนนจะรู้ว่าถ้าเกิดรสชาติไม่เหมือนเดิมเรารู้สึกว่าไม่อร่อยหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้จะทำยังไงไงเพราะมันพลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีที่จะเปลี่ยนให้
มค่ะ ค่ะ อะฮะ อ๋อแก้ไขให้ลูกค้าแก้ไขทันบอกกันได้นะคะเรายินดี
ใช่ ค่ะมีอะไรก็บอกได้ติชมได้มีเขียนคอมเมนต์ได้ได้ทุกอย่างรับฟังและก็ยินดีค่ะ
อืมคุณแนนใช้หลักการยังไงบริหารลูกน้องในร้านบ้าง
หลักการยังไงจริงๆแล้วแนนแยกพนักงานออกเป็นสองชุดนะคะชุดหนึ่งก็ชุดในห้องครัวแล้วก็ชุดที่สองก็เป็นชุดพนักงานเสิร์ฟพนักงานบริการ
อือฮึ ค่ะ
ในร้านมีทั้งหมดสิบสองคนนะคะในครัวนี่จะเยอะหน่อยเพราะว่าแนนเห็นถึงความเหนื่อยล้าของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องทั้งวันไหนจะเตรียมของไหนจะเตรียมผักไหนจะทำอีกแล้วก็มันหลายอย่างอ่ะมันจุกจิกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เล็กๆนิดหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยเพราะว่าไม่ คือแนนรู้สึกว่าการเปลี่ยนกุ๊กบ่อยๆเนี่ยมันทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนไป
อ๋อค่ะอ๋อ
อันนี้คือเท่าที่ประสบการณ์ทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราเราเราคิดว่ามัน หยวนหยวนได้เราก็ยินดีนะคะนั่นคือไม่ง่ายๆแล้วก็เขามีอะไรเขามีอะไรให้เราช่วยเหลือหรือว่าเขาจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยเรายินดีอ่าอะไรเงี้ยก็มาบอกเราเป็นเคส
อืม
by เคสได้เรายินดีเหมือนกันนะคะส่วนพนักงานบริการเนี่ย ก็จะมีประมาณห้าคนแบ่งกันก็เป็น สองส่วนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะใช้ก็มีหัวหน้าดูแลลูกน้องอีกทีหนึ่งถ้ามีอะไรก็คุยได้แต่ว่าจะเน้นเรื่องการบริการยิ้มแย้มแจ่มใส ตอนเช้าๆเนี่ยจะยิ้มดีพอตอนบ่ายเนี่ยอาจจะหน้าหุบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันมันเดินบ่อยเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ปกติแต่ส่วนมากก็คงจะเป็นความใจดีของเรามากกว่าที่เราอยู่กันได้นานอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็ช่วยช่วยได้หมดถ้าเกิดช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็มาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นธรรมชาติ ค่ะ ค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะถึงจะเหมือนกับว่าทำการรักษาคนของเราไว้ได้นานๆทรัพยากรคนสำคัญจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการบริหารร้านอาหารแม่ครัวคนหนึ่งเนี่ยสมมุติออกไปเปลี่ยนไปก็เป็นเรื่องต้องปรับต้องจูนกันใหม่ด้วยวิธีแบบนี้เลยต้องเหมือนรักษากันให้ได้นานๆที่สุดซึ่งที่ผ่านมาก็อยู่ได้กันหลายๆปีไหมคะ
ค่ะ ใช่ หลายปีค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นอะไรที่ที่สุดยอดแล้วนั่งสบายหายหิวเนี่ยอนาคตคุณแนนจะเหนื่อยไปไหมถ้าจะเปิดสาขาเพิ่ม <chuckles>
เอ่อมีมีมีทำเอ่อที่พวกเอ่อสุเอ่อมัลติมอลต่างๆที่เขาเปิดมากเขาก็โทรมาชวนแต่แนนแนนรู้สึกว่าคือตรงเนี้ยก็ก็เหนื่อยแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็พอใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยทำอยากทำตรงนี้ให้มันดีจนแบบ
ค่ะ พี่หญิงเนาะค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะชื่อเสียงโด่งดังในระดับหนึ่งในระดับที่ใครได้ยินแล้วก็แว่วๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่
ค่ะ อืมแต่รีวิวเยอะมากนะคะ
ค่ะก็ไม่แน่
แล้วคุณแนนเองเนี่ยคือจัดโพรโมชันตลอด
ใช่ ใช่ทุกๆหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือแนนรู้สึกว่าการทำอะไรมันก็เหมือนแบบต้องมี marketing มาช่วยทั้งหมดเพราะว่าถ้าเราเงียบเราอยู่แบบเนี้ยมันก็จะเดินแค่เนี้ยค่ะสมมุติถ้าเดินอยู่แบบเนี้ยเดินเดินอยู่มันก็จะมันก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดือนที่แล้วถ้าเกิดใคร
อืม ค่ะ
Delivery เราก็จะแจกชามะลิฟรีอ่ะกระตุ้นยอด
อ๋อ
Delivery ขึ้นมา
ค่ะ
อ่ะเดือนนี้ก็มาใครกดไลค์และแชร์แฟนเพจลองเราเนี้ยเราก็ให้ชามะลิฟรีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามาเกินยี่สิบท่านเออสามสิบท่านอยากจะปิดร้านฝั่งนึงเรายินดีจัดคาราโอเกะให้อะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาพูดคุยได้เลือก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
option ต่างๆที่บางทีอยากจะขอนู่นขอนี่เพิ่มเรายินดีเหมือนกันเพราะว่าแนนแนนไม่ได้คิดแค่วันนี้แนนคิดถึงระยะยาววันข้างหน้าว่าถ้าเราไม่มีพวกเขาเนี่ยเราอาจจะอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และคือถ้ามาคิดว่ากำไรมากไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ได้อู้ฟู่จนร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขเราอยู่แล้วลูกค้าชื่นชมแล้วก็ยิ้มกับเราทุกวันว่าอย่างงู้นนะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกต่อๆกันในในคิดว่าที่ร้านมันอยู่ได้นานเนี่ยอาจจะเป็นการบอกต่อ
ค่ะ อืม
แล้วก็เพื่อนๆบอกว่าเออมามาจัดปาร์ตี้ที่นี่สิมาจัดเอ่อ
ค่ะ
birthday ที่นี่สิเขาปิดร้านให้ฟึ่งหนึ่งเลยนะมันเป็นส่วนตัวนะเราก็มีตกแต่งให้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลูกโป่งผูกให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าอยากจะขอเค้กจากเราอะไรอย่างเงี้ยว่าพี่แนนขอเค้กหน่อยสิคะวันนี้หนูพาคนมาสี่สิบคนนะโอเคเราจัดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
ค่ะ อ๋อ โอ้ค่ะ ปิดพื้นที่ให้ ให้เค้กฟรี
ใช่
แล้วก็ไม่คิดค่าปิดด้วย แต่ว่าคนมาเยอะก็จะได้จากในแง่ของการสั่งอาหารไปนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เราไม่ได้คิดอะไรเพิ่มแต่
อา
นิดนึงโทรมาบอกหน่อยว่าเออวันนี้จะเข้ามาสี่สิบคนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราลูกค้ามีตลอดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
อา อืม ค่ะ นะคะ เธอทำธุรกิจด้วยรอยยิ้มจริง ๆ เห็นว่าวุ่นวายนะคะ เวลาเราเข้ามารอสัมภาษณ์ก็ โอ้โฮ ต้องเป็นคนจัดการทุกอย่างในร้าน เป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสาวยุคใหม่ที่เก่ง
ค่ะค่ะยินดี
คุณแนนลองฝากรายการว่าจะมาร้านนี้ยังไงบ้าง บอกพิกัดอะไรต่างๆค่ะ
อ๋อร้านนี้มาไม่ไม่ไม่ยากนะคะอยู่ใน อาร์ ซี เอ คือในว่าทุกคนน่าจะรู้จักเนาะ อยู่อาร์
<chuckles>
ซี เอ แล้วก็เอ่อขับมาให้หาท็อปให้เจอท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอยู่ติดกันเลยค่ะแล้วก็มีป้ายสีฟ้าๆใหญ่ๆเขียนว่านั่งสบายหายหิวค่ะแล้วก็เปิดประตูเข้ามาได้เลยค่ะอยากนั่งโต๊ะไหนเรียกได้เลยถ้าว่าง <laughs> ค่ะแล้วก็เรามี
อืม ค่ะ อา น่ะ
Delivery นะคะจัดส่งอาหารให้นะคะโทรได้เลยนะคะศูนย์ แปด ห้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้าค่ะ
ค่ะ อาหารอร่อยเพราะคนการันตีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะมาลองฝรั่งกอดลาว <chuckles> ก็ต้องมาลองที่นั่งสบายหายหิว วันนี้ขอบคุณคุณแนนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวดีๆมีกันอยู่ทุกวันนะคะ สำหรับ AEC BIZ PLUS ค่ะ กลับไปต่อกันเลยกับ Money สามร้อยหกสิบ ค่ะ